สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะแม่นุชก็ยังคงยังคงอยู่ในครัวเหมือนเดิมจ้า จากที่แม่นุชโพสต์ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่เล่าให้ฟังว่าหลังบ้านติดเหลืองเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนาะก็เลยมีเพื่อนๆถามมาว่าแม่นุชใช้แอพพลิเคชันอะไรในการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ แม่นุชก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ว่าแม่นุชใช้แอปอะไรอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ จ้า ก็แม่นุชจะมาเล่าให้ฟังว่าแม่นุชใช้โปรแกรมอะไรนะคะ ในการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเนาะ แม่นุชใช้โปรแกรม Viva Video ค่ะ ก็ แม่นุชจ่ายค่าสมาชิกเป็นรายปีค่ะ ประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่าคนก็คือว่าพันกว่าบาทนะคะ หน้าตาแอปก็ จะประมาณนี้แม่นุชขึ้นให้ดูนะคะ นะจ๊ะ ก็ในแอปนี้เขาก็จะมีเจ้าตัวธีมในการทำวิดีโอเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปอะไรเงี้ย ซึ่งแม่นุชว่าโปรแกรมนี้มันใช้ง่ายเนาะ เหมาะกับมือใหม่อย่างแม่นุชที่ ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าโปรแกรมเนี้ย ถ้าเราตัดต่อวิดีโอไม่เสร็จนะคะ เราก็สามารถ เซฟไฟล์วิดีโอที่เราที่ที่เรายังตัดต่อไม่เสร็จอะไว้แล้วมาทำต่อเอ่อครั้งต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วตัวเอ่อ การเป็นสมาชิก วี ไอ พี มันดียังไง ก็จ่ายค่าค่าบริการรายปีเนี่ยก็คือว่า มันจะประหยัดกว่าประมาณนี้เนาะ ก็ตกพันกว่าบาท สามร้อยกว่าคนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าถ้าไม่คิดอะไรมากก็คิดว่าเออเราซื้อเหมือนอะไรที่มาเล่นแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ว่าเผื่อในอนาคตเราอาจจะได้เป็น YouTuber ก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็น YouTuber ค่ะก็เลิกขึ้นทุกวันเลยแม่นุชก็ เป็น วี ไอ พี ก็คือเวลาเราเป็น วี ไอ พี เราตัดต่อวิดีโอผ่านไอ้เจ้าตัว Viva Video ใช่ไหมคะ มันจะไม่มีลายน้ำค่ะ เราสามารถใส่ ตัวลายน้ำซึ่งเป็นของเราเองได้ก็คือตัว watermark ที่เป็นเอ่อขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะมีเพลง มีอะไร มีเยอะค่ะ มีหลากหลายให้เราได้ใช้เนาะนะคะ แล้วก็จะมีโมเสก มีอะไรเอาไว้แบบ คาดตรงคาดตานู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นะคะ เออแล้วก็จะมีเพลงค่ะ ก็จะมีพอเราเป็น วี ไอ พี เนี่ย คือเราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย เราก็จะมีเพลง มีเมโลดี้ มีดนตรีอะไรที่มันหลากหลายขึ้นนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่แม่นุชบอกนั่นแหละ ต้อง copy ไอ้ตัวเจ้าลายเส้นเนี่ย ไปลงในวิดีโอของเราด้วย ซึ่งแม่นุชไม่ได้ทำค่ะ ก็เหมือนรู้เท่าไม่ถึงการเนาะ YouTuber มือใหม่ก็ ไม่รู้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย เพลง เอ่อเพลงที่ใช้ก็เลยโดนเรื่องเอ่อ copyright claim หรือว่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โปรแกรมอื่น หรือว่าใช้โปรแกรมฟรีเนี่ยแม่นุชว่า ก่อนที่เราจะโพสต์ลงคลิปลงไปเป็นเอ่อเป็นสาธารณะเนี่ยแม่นุชว่าให้เซตค่าเป็นส่วนตัวก่อนเป็นเป็น private ก่อนเนาะถ้าเกิดไม่มีอะไรไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นแล้วเราค่อยไปแก้เป็นเอ่อเป็นสาธารณะหรือว่าเป็น public เนาะแม่นุชว่าอันนี้ช่วยได้ค่ะ ซึ่งตอนแรกแม่นุชก็ไม่รู้แต่ว่า ตอนนี้ก็ทำแล้วอะเนาะ แล้วเวลาที่เราเอาเพลงมาใช้เนี่ยในตัวใต้ ในตัวเพลงเขาก็จะบอกไว้แหละค่ะสำหรับเราที่เป็น วี ไอ พี อะเนาะเขาก็จะบอกว่า เพลงนี้นะมันเสี่ยงต่อการโดนลิขสิทธิ์นะ คุณต้อง Copy เจ้าตัวลายเส้นเนี่ยไปด้วย เอ่อตอนที่คุณเอ่อลงในโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้ ซึ่งนั่นแหละแม่นุชไม่ได้ทำนะคะ เราต้องเอาไปด้วยต้องไม่ลืมนะคะ แต่บางเพลงก็มีให้ใช้ฟรีค่ะ บางเพลงก็จะไม่มีลิขสิทธิ์ แม่นุชใช้เพลงอย่างแม่นุชยกตัวอย่างแม่นุชใช้เพลง I'm in love with you ซึ่งเพลงนี้ก็จะมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ และข้างใต้เพลงเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นเขาก็จะขึ้นเตือนเราไว้แหละว่า to avoid copyright risk คือเพลงมันมีความเสี่ยงนะ It is recommended to bring copyright to your information when sharing social media นั่นก็คือว่าเนี่ยมันเพลงนี้มันมีความเสี่ยงที่จะโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะ เวลาที่คุณ เวลาที่คุณเอาไปใช้ในคลิป เวลาคุณลงในโซเชียลมีเดียเนี่ย คุณต้องเอาลายเส้นหรือว่าเอาเอาตัวลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยติดไปด้วยนะ อะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะมีบอกไว้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพลงฟรีมีไหม มีค่ะ เพลงฟรีก็มี เพลงฟรีเนี่ยคือเราใช้ได้เลย เราไม่ต้องโดนเรื่องลิขสิทธิ์เขาก็จะมีเขาก็จะมี ถ้าเป็นเพลงฟรีเขาก็จะไม่มีบอกเตือนไว้ว่ามันอาจมันมีความเสี่ยงที่จะโดนอะไรประมาณเนี้ย เพลงหรือเมโลดี้เนาะ อันนั้นเราก็เอาไปใช้ได้เลยเนาะสำหรับท่านที่ ใช้ฟรีอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ นะคะ เอ่อ แม่นุชก็แม่นุชต้องมี short note ค่ะ ไม่งั้นพูดไปแล้วมันก็ มันก็จะลืม <laughs> เห็นไหมว่าต้องทำการบ้านมา คือแม่นุชถ่ายไปแล้วรอบนึง ถ่ายไปแล้วแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเค มัน มันเหมือนมันไม่เห็นภาพตามอะไรอย่างเงี้ยแม่นุชก็จะพยายามขึ้นรูปให้ดูเนาะว่ามันอะไรยังไง นั่นแหละค่ะแม่นุชก็มาเล่าให้ฟังว่าแม่นุชใช้โปรแกรมอะไรในการตัดต่อวิดีโอผ่านมือถือ แม่นุชใช้ Viva Video ค่ะ Viva Video ใช้ฟรีได้ แล้วก็ ถ้าใช้ฟรีมันก็จะมีตัว watermark หรือว่าเป็นตัวลายน้ำของของ Viva ติดมาด้วยเนาะ แต่ถ้าเราซื้อเราก็จะมีลายน้ำ มีตัว watermark ของเราเป็นรูปเราหรืออะไรใส่เข้าไปเลยก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แม่นุชว่าแบบจะใช้ฟรีหรือจะจ่ายค่ารายเดือนหรือรายปีหรืออะไรนั่นแหละค่ะว่าเราก็ต้องรอบคอบ ก่อนที่จะโพสต์แม่นุชว่าควรจะตั้งค่าเป็น private ก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนถ้าไม่มีติดปัญหาอะไรทาง YouTube ตรวจสอบเสร็จแล้ว ไม่มีปัญหาแล้วเราค่อยไปเซตค่าเป็นเอ่อ public นะคะแม่นุชก็จะแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้แม่นุชก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่แบบพอแม่นุชโพสต์ไปว่าหลังบ้านติดเหลืองคือเพื่อนๆแบบมาให้กำลังใจเยอะมากซึ่งตัวแม่นุชเองก็เป็น YouTube มือใหม่และแม่นุชก็เชื่อว่าอีกหลายๆเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยก็ยังไม่รู้เนาะก็จะประมาณนี้แหละค่ะแม่นุชก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ส่งกำลังใจให้แม่นุชเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นุชก็เล่าให้ฟังประมาณนี้แหละค่ะแม่นุชก็ฝากไว้เลยนะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลค่ะแวะเข้ามาแนะนำติชมส่งกำลังใจให้กันค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ปักตะไคร้ไว้เดี๋ยวแม่นุชกลับไปหานะคะก่อนจากไปเหมือนเดิมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บายค่ะบาย